เคยไหมที่รู้สึกว่าชีวิตเหมือนโดนสาปทำไมถึงได้เจอแต่เรื่องแย่ๆ ซ้ำๆเดิมๆ หรือจริงๆ แล้วเรากำลังดึงดูดมันเข้ามาเอง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ยังไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร ใช้งานยังไง แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้จริงเหรอ บางคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เหลวไหล ไร้สาระ แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ว่าคุณจะเป็นสายวิทย์ที่เชื่อในเหตุผล หรือสายมูที่ศรัทธาในพลังงาน บอกเลยว่าสิ่งที่เราจะคุยกันต่อไปนี้ จะทำให้คุณเข้าใจโลกใบนี้มากขึ้นแน่นอน กฎแห่งแรงดึงดูดง่าย ๆ เลยก็คือ เราดึงดูดสิ่งที่เราโฟกัส คิดถึงอะไรบ่อยๆ เชื่อมั่นในอะไรสุดใจ สิ่งนั้นแหละจะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วทำไมบางคนถึงไม่เห็นผล ทำไมอธิษฐานแล้วไม่เคยได้ นั่นก็เพราะเรามักจะเผลอดึงดูดสิ่งที่เราไม่ต้องการ ต่างหาก ลองคิดดูสิ ในหนึ่งวัน เราคิดถึงเรื่องอะไรมากกว่ากัน เรื่องที่อยากได้หรือเรื่องที่กลัวจะเสีย ถ้าคำตอบคืออย่างหลัง ก็ไม่แปลกใจเลยที่ชีวิตวนลูปอยู่กับปัญหาเดิมๆ หัวใจสำคัญของกฎแห่งแรงดึงดูดคือการล้างสมองตัวเอง สั่งให้เซลล์ สี่สิบ ล้านล้านเซลล์ในร่างกายเชื่อไปเลยว่า สิ่งที่เราต้องการเราจะได้มันแน่ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีคำว่าอาจจะต้องเชื่อแบบสุดจิตสุดใจ ชนิดที่ว่าความสงสัยแม้แต่นิดเดียวก็ห้ามมี แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งเข้าใจผิด กฎแห่งแรงดึงดูด ไม่ใช่ยาวิเศษ ไม่ใช่การนั่งสมาธิแล้วเงินจะปลิวเข้าบัญชีเอง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การลงมือทำ action จำไว้ว่า attraction ลงท้ายด้วย action เสมอ เคยได้ยินคำคมนี้ไหม จงเปลี่ยนแปลงความคิดแล้วชีวิตจะเปลี่ยนตาม แล้วกฎแห่งแรงดึงดูดมันมาจากไหน จริงๆ แล้ว แนวคิดนี้มีมานานมาก ในหลายศาสนาก็พูดถึงเรื่องนี้คล้ายๆกัน เช่น พระคัมภีร์ไบเบิล คนเราเป็นอย่างไรตามความคิดในใจ ศาสนาฮินดู ท่านจะเป็นอย่างที่ท่านเชื่อว่าท่านเป็น พระพุทธเจ้าท่านจะเป็นอย่างที่ท่านคิด เห็นไหมว่าทุกศาสนาสอนให้เราควบคุมความคิด เพราะความคิดนำไปสู่ความเชื่อ และความเชื่อกำหนดการกระทำซึ่งจะสร้างผลลัพธ์ในชีวิตเรา ร่างกายเราสั่นสะเทือนตลอดเวลา แต่ความถี่ในการสั่นสะเทือนเปลี่ยนไปตามความคิดและอารมณ์ ถ้าเราคิดลบ ร่างกายจะหลั่งสารเคมีที่ทำให้เกิดความเครียด low vibration แต่ถ้าเราคิดบวก ร่างกายจะหลั่งสารเคมีที่ทำให้ผ่อนคลาย และมีความสุข high vibration เคยไหม เดินเข้าไปใกล้ใครบางคน แล้วรู้สึกไม่ถูกชะตา ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน นั่นก็เพราะร่างกายเราสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังงานที่แตกต่างกัน คลื่นที่ไม่สอดคล้องกันจะทำให้รู้สึกอึดอัด แต่ถ้าคลื่นตรงกันก็จะรู้สึกสบายใจและเข้ากันได้ดี อยากใช้กฎแห่งแรงดึงดูดให้ได้ผล ต้องเข้าใจจิตสำนึก conscious mind และจิตใต้สำนึก subconscious mind จิตสำนึกคือส่วนที่เราคิดได้ มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของความคิดทั้งหมด และคิดได้ทีละเรื่อง จิตใต้สำนึกคือส่วนที่เก็บทุกอย่างที่เราเคยเจอมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก และเชื่อว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง มีถึง เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ของความคิดทั้งหมด ดังนั้นถ้าจิตสำนึกอยากรวย แต่จิตใต้สำนึกเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งชั่วร้าย ก็ไม่มีทางรวยได้ เพราะจิตใต้สำนึกจะคอยสกัดดาวรุ่ง ไม่ให้เราเข้าใกล้ความร่ำรวย อะไรคือ paradigm paradigm คือกรอบความคิดที่ฝังรากลึกในจิตใต้สำนึก เป็นผลมาจากการสะสมประสบการณ์ และความเชื่อเดิมๆมานานแสนนาน paradigm กำหนดทุกสิ่งในชีวิตเรา ตั้งแต่สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราเกลียด ไปจนถึงสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นไปได้ ถ้า paradigm บอกว่าฉันไม่เก่ง เราก็จะทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ถ้า paradigm บอกว่าผู้ชายทุกคนเจ้าชู้ เราก็จะเจอแต่ผู้ชายที่ทำให้ผิดหวัง แล้วจะเปลี่ยน paradigm ได้ยังไง ต้องเริ่มจากการตระหนักรู้ว่าเรามี paradigm อะไรที่กำลังฉุดรั้งชีวิตอยู่ จากนั้นก็ค่อยๆ ป้อนข้อมูลใหม่ๆ ให้จิตใต้สำนึกซ้ำๆ จนมันเชื่อกฎแห่งแรงดึงดูดไม่ใช่แค่การคิดบวกแล้วรอโชคช่วย แต่เป็นการปรับจูนคลื่นความถี่ในตัวเราให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ แล้วลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องเริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองว่า ตอนนี้เราจูนคลื่นไปที่สถานีอะไร เรากำลังส่งสัญญาณอะไรออกไปในจักรวาล อย่าปล่อยให้ความกลัว ความกังวล หรือความเชื่อผิดๆมากำหนดชีวิตเรา เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความเชื่อ แล้วลงมือทำ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แล้วคุณล่ะพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองหรือยัง